สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์นะคะมางาน เตรียมงานแต่งงานหลานสาวนะคะ ก็ มาเห็น ตู้อบ ที่ ทำกันขึ้นมาเองในชุมชนนะคะ เป็น ความคิดของอบต.ตะเคียนนะคะ ได้ทำเตาอบนะคะ จากถังนะคะ จากถัง น้ำมันนะคะ ถังสองลิตร ถัง เขาเรียกถังอะไรคะ ถังสแตนเลสบอก นะคะ เขาเรียกถังอะไรคะ อืม ถังเหล็กนะคะ เป็นถังเหล็ก อ่า อ่า มาทำเป็นเตาอบถ่านนะคะ เป็นเตาอบอบถ่านนะดูนะคะ ว่าเขาทำยังไงบ้างอะ ไหน เปิดให้ดูหน่อยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นช่องนะคะ แบ่งออกเป็นสามช่องนะคะ ช่อง อ่า ข้างๆ สองข้างเลยจะ อ่า ใส่เป็น ถ่านนะคะ ใส่ถ่านแล้วตรงกลางเห็นไหมคะ ตรงกลางจะไม่มีนะคะ จะไม่มีถ่านใส่นะคะ ก็จะใส่ปลาไปเลยค่ะ ใส่ปลาแล้วก็ อ่า พอปิดฝาครอบนี้ลงมา มันก็จะอบความร้อนนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ย่างตัวปลาจากถ่านโดยตรง แต่จะใช้ใช้ความร้อนของ อ่า ถ่านทั้งสองข้างนี่มา อ่า อบความร้อนให้ปลา สุกนะคะ อ่า เราปิดนะคะ ปิด อ่า เห็นไหมคะ ก็จะมีท่อระบายความร้อนนะคะ ระบายความร้อน อืม นะคะ มาดูว่าปลาสุกแล้วสวยงามขนาดไหนนะคะ มาดูค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ สวยเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ไม่ไหม้นะคะ ไม่มีการไหม้เลยนะคะ สวยแล้วก็หอมนะคะ นี่คือเป็นภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นของเรานะคะ เอาอุปกรณ์นะคะ มาทำเป็นเตาอบถ่านนะคะ อุปกรณ์เหลือใช้เห็นไหมคะนี่ ก็จะตรงนี้ก็จะเปิด ให้ ลมเข้านะคะ พัด เข้าไปให้ไฟติดนะคะ เราจะอบนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเปิดนิดหน่อยค่ะ เปิดฝั่งนี้ก็จะเปิด อ่า เป็นหน้าต่างแง้มๆนะคะ ให้ลมเข้าเพื่อให้ ถ่านของเรา อ่า ได้ ระบายนะคะ ระบายแล้วก็ลมเข้าก็ทำให้ อ่า ให้อากาศเข้าก็ทำให้ไฟติดนี่ ด้านนี้ก็เป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่ นี่ นี่คือเตาอบจากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ในชนบทบ้านเรานะคะ ไม่ ต้องไปเปลือง ไม่ต้องเปลือง อ่า ไฟฟ้านะคะ ทำด้วย อ่า วัสดุเหลือใช้ในชุมชน แล้วก็ อ่า สามารถ อบได้ปริมาณมากด้วยนะคะ โอ้ หนักนะคะนี่ เห็นไหมคะ หนัก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ เป็นปลา เป็นไก่ ได้หมดเลยค่ะ แล้วสวยมากนะคะ ขณะนี้ร้อนนะคะ ระอุเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาให้เห็นนะคะ ของแปลกของครูทัศน์นะคะเพิ่งเห็นแล้วก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่ สามารถนำไปปรับใช้ในท้องถิ่นของเรานะคะใช้ถ่านนะคะใช้ถ่าน ในการอบนะคะแล้วก็ย่างได้สวยไม่ไหม้ด้วยนะคะไม่จำเป็นต้องเอาขี้เถ้าอะไรใส่เหมือนแต่ก่อนเดี๋ยวถ้าอบกล้วยน่าจะอร่อยนะคะนี่เดี๋ยวจะลองดูค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมติดตามครูทัศน์นะคะสวัสดีค่ะ